สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีการเข้าแอปพ้นภัยนะครับถ้าเราจะเข้าไปใช้งานในแอปพ้นภัยเราจะต้องเข้าแบบไหน เราถึง ขึ้นว่า เราเป็นอสมนะครับในรายชื่อของเรานะถึงขึ้นว่าเป็นอสมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปฟังกันเลยครับ สำหรับพี่น้องอสมใครที่ต้องการกู้เงิน สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ของ Quick Leasing กู้ง่ายอนุมัติไวเอกสารไม่เยอะอสมที่อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีก็สามารถกู้ได้ แถมมีสาขาถึง สามสิบหก จังหวัดใน ห้า ภาคของประเทศไทยอสมที่สนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ควิกลิสซิ่ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อที่ call center ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หก หรือที่ Quick Leasing สาขาที่ใกล้บ้านได้เลยนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับนะครับแอปพ้นภัยนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปใช้งานเราจะต้อง ทำยังไงนะครับเพื่อให้รายชื่อของเราขึ้นว่าเป็นอสมนะเพราะว่าตอนนี้นะครับใน รายงานอสมหนึ่งนะครับมีหัวข้อ ให้เราได้ใส่แล้วนะครับเกี่ยวกับการเข้าไปคัดกรองกลุ่มเปราะบางนะครับในแอปพ้นภัยนะครับมีขึ้นมาให้เราใส่แล้วนะว่า เรามีกี่คนในละแวกเราได้เข้าไปดูแลกี่คนอะไรอย่างนี้นะครับก็ เลยนะครับมีคำสั่งลงมานะบางพื้นที่ที่ยังไม่เคยมีคำสั่งนะครับตอนนี้เริ่มมีคำสั่งลงมาให้อสมนะครับ เข้าไปใช้งานในแอปพ้นภัยโหลดแอปพ้นภัยแล้วก็เข้าไปใช้งานในแอปพ้นภัยเกี่ยวกับกลุ่มเปราะบางตรงนี้แล้วนะครับก็มีพี่น้องอสมของเราสอบถามมานะครับว่า เราต้องเข้ายังไงเพื่อให้รายชื่อของเราขึ้นว่าเป็นอสมนะครับสำหรับแอปพ้นภัยนะครับ พอเราโหลดเข้ามาแล้วนะครับวิธีการเข้านะครับแอปพ้นภัยเพื่อให้เรามีรายชื่อขึ้นมาเป็นอสมนะครับก็ ให้พี่น้องอสมของเรานะครับถ้าใครจะเข้าก็ให้เข้าตรง ที่ สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับมันจะมีวิธีการ สำหรับของประชาชนถ้าสำหรับของประชาชนก็จะเข้าด้วย Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้นะครับอันนี้สำหรับประชาชนทั่วไป และ สำหรับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่นะครับก็มีคือมีอะไรบ้างมีอาสาสมัครกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับก็คืออาสาสมัครก็อสมของเรานี่แหละนะครับ ถ้าเราเข้าไปเราก็กรอกตรงสำหรับเจ้าหน้าที่ โดยชื่อผู้ใช้นะครับชื่อผู้ใช้ ก็ให้ใส่ เลขประจำตัวประชาชนของเราสิบสามหลักนะครับ ไม่ใช่ใส่ชื่อเราไปนะ ให้ใส่เลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับอันนี้รหัสผ่าน ผมก็จะมาบอกเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าการใส่รหัสผ่านนะครับอย่างคลิปแรกที่ผมทำไปนะครับผมบอกว่าใส่รหัสอะไรก็ได้นะครับแต่ มีพี่น้องของอสมของเราบางคนใส่รหัสอะไรก็ได้แล้วเข้าไม่ได้นะครับ รหัสผ่าน จำไว้เลยนะครับ ก็ให้ใส่เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเหมือนกับใส่ชื่อบัญชีผู้ใช้นะครับทั้งสองช่องนะครับทั้งชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านให้ใส่เลขประจำตัวประชาชนของเราสิบสามหลักแล้วจะเข้าได้แน่นอนแล้วรายชื่อของเราจะ เป็น ขึ้นว่าเราเป็นอสมแน่นอนนะครับแค่นี้เองนะครับ เราใส่ ตรงนี้สองช่องเสร็จแล้วก็ กดเข้าสู่ระบบ แค่นั้นนะครับแค่นี้เลยง่ายๆในการเข้าสู่ระบบแล้วก็จะขึ้นมาว่า เราเป็นอสมนะครับถ้ากดเข้าไปแล้วนะครับมันขึ้นว่ากลุ่มเปราะบาง มีขึ้นมาให้มีกลุ่มเปราะบางขึ้นมาให้แสดงว่ารายชื่อของเรา ขึ้นว่าเราเป็นอสมแล้วถ้าใครอยากรู้นะครับให้กด ตรง มุมซ้ายมือของจอโทรศัพท์นะครับมันจะมีรูปคนและรูปขีดสามขีดนะครับ ให้กดตรงนั้นเข้าไปดูมันก็จะขึ้นชื่อเรานะครับแล้วก็ ว่าเราเป็นอสมแค่นี้เองนะครับสำหรับการเข้าสู่ระบบ ของแอปพ้นภัยนะเพราะว่า จริงๆทำไปให้แล้วนะครับแต่ทำไมต้องมาทำเพิ่มเพราะว่า ในคลิปก่อนนะครับผมบอกว่าใส่รหัสอะไรก็ได้นะแต่จริงๆบางคนเท่านั้นที่ใส่รหัสอะไรก็ได้แล้วเข้าได้สำหรับผมผมใส่รหัสอะไรก็ได้แล้วผมเข้าได้นะแต่ถ้า ใครใส่รหัส อะไรก็ได้แล้วเข้าไม่ได้เนี่ยให้ใส่เลขประจำตัวประชาชนนะครับรหัสก็ใส่เลขประจำตัวประชาชนทั้งสองช่องเลยนะมันจะเข้าได้แน่นอนนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ให้กับพี่น้องอสมของเรารับรู้รับทราบด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe หรือกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ